คุณผู้หญิงครับเชิญครับ
เฮ้ยถ่าย TikTok กัน
เดี๋ยวเราทำไงนะ
เนี่ย Welcome to my bedroom นี่ห้องพักของเรานะคะ อันนี้ก็คือจองไว้ private นะคะ อย่าอย่าอย่าทำน้อย อย่าทำ เฮ้ยอากาศเย็นมากอากาศหนาวเนาะ หนาวมาก นี่ เดี๋ยวได้ไป พัดออกน้องอยากเล่นชิงช้านะคะ น้องร้องอยากเล่นชิงช้า
เชิญนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอเดินทางโดยสวัสดิภาพนะ
และจะเข้าไปรับและไปส่องทุกๆครั้งที่เห็นยังงงๆตกลงต้องรอหรือไม่ต้องรอแต่ช่วยบอกทีได้ไหมฉันไม่
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
อันนี้เราพามาตั้งแคมป์ที่ ไร่สามพอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่เปล่า
ใช่ วันนี้เรามีคนขับรถมาให้ด้วยนะคะลองเลยค่ะ อันนี้ชื่ออะไรคะ ชื่อคุณอะไรคะ
สมศักดิ์
ขอบคุณนะคะที่ขับรถมาให้แบบนี้ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันนะคะ ช่วยกันกางเต็นท์ไปเลย
ถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารักที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉัน ไม่ได้หลอก Oh baby พี่ไม่ใช่คนหลอกลวงพี่ไม่ใช่คนหลอกลวงคำว่ารักมีความหมายต่างที่ไม่
ต้องแนวยาวอะ
อ่ะไป มาสองคนน่ะเดี๋ยวนี้ถือกล้องให้ หน้าที่ของพวกคุณแล้วครับ
ไปเลย <laughs>
เดี๋ยวนุ้ยโชว์เดี่ยวครับวันนี้
ตบมือให้หน่อยนะคะ
ปูเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งได้ไปกินคาเฟ่เร็วเท่านั้นนะ
เนี่ย
언제였던 건지 기억나지 않아.
ไม่ให้เขาคุณคุณอย่าไปขัดเขาดิ
อ่า โอเคโอเคไม่ยุ่งแล้วไม่ยุ่งแล้ว
นะอย่าไปยุ่งกับเขา
ไม่ยุ่งแล้วไม่ยุ่งแล้ว เออซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย เอาเร็วๆง่วงนอนแล้ว <laughs> เสียสมาธิ
เต็นท์ของเราวันนี้
ไว้ตรงนี้นั่ง
นี่คนกลาง
เอาดิก็ดึงไปเลยดึงไม่ได้มันยังไม่ได้ใส่ที่นอน
เรามาแบบ minimal minimal
เขาไม่โถผมคิดว่ามันมาตั้งแคมป์หรืออะไรเอายกมาขนาดนี้
เอาความที่นอนเราไม่ทำมา
ไม่ได้ก็พูดเสียงดังเขาก็อยู่
นอนเต็นท์ยังไงให้เหมือนนอนอยู่บ้าน
เนี่ยแหละอย่างนี้เลย
เอาที่นอนมาด้วย
เอาที่นอนมาด้วย
ไหนพี่ชายมาด้วยเหรอคะ
เนี่ย
พี่ชายชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อตอมแตม
ตอมแต้มก็มาแล้วหนึ่ง
หากิจกรรมทำพี่ออมหากิจกรรมให้ทำ ยากไหมคะงานนี้
เฉยๆค่ะ เฮ้ยนี่เอามือกดเอาไม่ต้องใส่มือกดนะ
ทำอะไรคะ
มาเก็บใส่
คราวนี้มีหลายงานจัง แต่ทำไม่เสร็จสักงาน
เขาทำกองถ่ายหรือเปล่า
สี่
ตอนนี้นะคะพามาช้อปปิ้งขนมเป็นขนมโบราณที่หายากมาก เนี่ย เป็นแบบนี้ขนมโบราณนะคะ นี่ ก็มีขนมหอยแบบนี้ เอานี้ไปด้วยนี่น่ากิน แบบเป็นขายส่งอ่ะ
จริงตุบตับ
นี่มีขนมตูมตามด้วยนะโห
ตุมตุมตาม อร่อยนะเนี้ย
เออ เนี่ยสี่บาทเองดูดิ ขนมถูกมากเป็นขนมโบราณหายากด้วยนะสี่บาทไปค่ะเดี๋ยวเราไปทานอาหารกันนะคะ
เชิญครับคุณหญิงคุณนายคุณตู่คุณหญิง
ขอบคุณนะคะ
เร็วสิครับ
มาหนูน้อย
อย่าให้ตีมแล้วนะ
เรามากินกันที่ร้านนี่
หนึ่งในอีสานไก่ย่างเขาสวนกวาง
เราต้อง
อุ้ยดอกกุหลาบสวย
ทำมาตรการนะครับล้างมือก่อนเข้าร้าน
ดูดอกกุหลาบสีสีชมพู
It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spreading so much cheer. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. I don't wanna miss it on a holiday,
นี่ ตำสะอื้นนะคะ
but I can't stop staring at your face.
เราสะอื้นที่ไหนอะ
I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. You
มันก็ไม่ค่อย
should
ไก่ย่างเขาสวนกวาง
เอาใช้ความรู้สึกตัวเองตลอด
รู้สึกว่าอิ่มแล้วไม่รู้
ไปค่ะ อิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกินช็อกโกแลตฟองดูที่ Chocolate Factory ไปกินช็อกโกแลตกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวมีคนเปิดประตูให้เรานะคะ
เชิญนะครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณหนูคุณท่านคุณหญิงคุณนายคุณตุ๊กคุณติ๊ก
เชิญค่ะ ให้ติปด้วยดิ
เร็ว
ให้ติปด้วย
เชิญนะครับ
ขอบ ขอบคุณค่ะ
ขอเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
แล้ว Chocolate Factory จ้า มา Go all the way
ใช่กับดอกอันเนี้ย
ตอนนี้เราอยู่ในโรงงานช็อกโกแลตแล้วนะ เขากำลังทำช็อกโกแลตอยู่เลยข้างหน้า ดูสิ นี่เขาทำช็อกโกแลต Chocolate Factory
We got this one for you already.
นี่เขาทำกันอยู่ในนี้ทั้งวันเลยนะคะ เป็นโรงงานช็อกโกแลตเนาะ จะพามาดูนะคะช็อกโกแลต อันนี้นะคะที่เขาทำอยู่เมื่อตะกี้นะคะ ในโรงงานช็อกโกแลต น่ารัก คืออะไรอ่ะ นี่ไง ช็อกโกแลตแบบ อยากกินทุกอันเลย
Living with your friend, you ain't even had man lying on your. You know that, got me a bag for the brick, you know that. Control don't slow the pace if I throw back all this.
นี่นี่นี่น่ากินมาก
อุ้ย ดู ดูนี่เขาก็น่ากินกัน
ดูสิเป็นแบบว่า อันนี้จะเป็นเมนูแบบ chocolate lover นะคะ
หิวเลยเห็นแล้วหิว
เห็นแล้วหิว
ขอเป็น
สตรอเบอรี่ แล้วขอเป็นกล้วยแล้วกัน สตรอเบอรี่พี่อาร์มช็อกโกแลตหวาน
ดีไหม
สวย
ตามมาจุ่ม หนาวอ่ะ
โอ้ช็อกโกแลตร้อนๆ
อะไรนะ
อืม ละมุนมาก ช็อกโกแลตเข้มข้น
รัฐบาลลำปะ ไม่รู้อะไร
ระวังกินผิดไปกินเล็บตัวเองนั่นน่ะนะ อืม
เนี่ยปุดๆได้เห็นปะ
อากาศเย็นจังเลย
อากาศเย็นเราต้องกินช็อกโกแลตร้อนๆ
นี่จิ้มต่อ หรือถ่าย TikTok กัน ไหนเราทำงานนะเออ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Walking Street เขาใหญ่นะคะ เราจะพาทุกคนมาชิมช็อป แล้วก็เดินเล่นนะคะ ย่างเกลือนะคะของนายดำ ไปเดินก่อนไปเดินก่อนแล้ว ของกินเยอะมาก โอ้ยเนื้อย่าง
ชอบ
ไม่เปรี้ยวหรอก
ไม่เหลือแล้ว
มาเจออะไรกันอีกแล้วครับ
เอาอันไหน
ไม่มีเนื้อสวยเนื้อสวย
เอาอันไหน อันนี้นะคะ
มาเก็บ
ท่าไหนดีอ่ะ ดีหมดอ่ะ
บ๊ายบายหน่อย
ไปเลือกอ่ะมันมีมุมที่สวย หนึ่งสอง
โบกมือหน่อย
เติมของทำไมเนี่ย
ขับรถขับรถ
เนาะ
เดี๋ยวเราไปกินกันที่แคมป์นะคะ
เงียบไปหมดแล้ว
นี่อุ้ยเละหมดแล้ว
มีอะไรบ้างคะ
น้ำอยู่นี่ไปด้วย
บาร์บีคิวนะคะ แล้วก็หม่าล่า
กุ้งเผา
กุ้งเผาแซลมอน <laughs> ไปกองรวมกันหมดแล้ว
โอ้โหโคตรเยอะเลย
โอ้ไปค่ะ
กินไม่หมดหรอก
<laughs> ซื้อตอนหิว ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่แคมป์นะคะ ระวังรถค่ะ ถึงแคมป์แล้ว เรากำลังเตรียมอาหารกันนะคะ ก็มีดนตรีตรงนี้ด้วย โอ้ยวิวดีเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำโซจูนะคะ ให้หนุ่ยวันนี้จะเป็นสูตร กาโตะกับโซจูนะคะ แล้วก็มีเยลลี่ปีโป้ นะคะเราก็ใส่โซจูไป แล้วเราก็ใส่กาโตะไปนะคะ
อันนี้ใครเป็นผู้เข้าแข่งขันครับ นางสาววรรณาเนี่ยเหรอครับ
วันนาเข้าแข่ง
อ่า
หมายเลขหนึ่งแล้วก็หมายเลขเดียว
<laughs>
ดูสิรสชาติจะเป็นยังไง
วันนี้ ปีใหม่วันนี้ปีใหม่
เป็นยังไง
อร่อยนะ
นั่นแน่
ใช่
หวานไง เดี๋ยวนอนไหวไหมครับ
ไวครับ
เฮ้ยนอนไว
<laughs>
เอาถุงขยะมาหน่อย
ความมืดดำ แต่ในราตรีเธอตามที่รักงดงาม สี่สาม สองเอายิงละหนึ่งศูนย์